สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โอก็จะมารีวิว ของที่โอไปซื้อมานะคะจาก Chanel นะคะ โอเค มาแกะกันเลยนะ เอาเป็นชิ้นแรกก่อนนะคะ นี่ ชิ้นนี้กล่องใหญ่ที่สุด ในกล่องนะคะเขาก็จะจริงๆแล้วเขาก็จะห่อผูกโบสีขาวไว้แบบนี้นะคะ แต่พอดีโอ๊ต <laughs> ตื่นเต้น ลืมไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะ เชือกสีขาว อ๋อ เป็นริบบิ้นสีขาวก็อยู่ในนี้แล้วนะคะ นี่จะมีริบบิ้นมาให้ ของที่อยู่ในกล่อง นี่ อะไรเอ่ย นะคะ ก็ผูกโบสวยสวยงามเลยค่ะ เขาก็จะมี ดอกไม้สีขาวนะคะ แล้วก็มีเชือกของ Chanel ติดอยู่นะคะ โอเค ห่ออย่างสวยงามค่ะ
Tell me how you leave me breathless. It's a beautiful love, and it makes my head spin.
มีผ้า
It's a beautiful love,
นี้นะคะมาให้
the way I feel.
ว้าว ไปแล้ว ลูกรักคนใหม่ของแม่ จ๊ะเอ๋ นี่ค่ะ ที่โอได้มาจาก Chanel นะคะ กระเป๋า Chanel 19 นะคะ Chanel 19 เป็นสีดำขนาดเล็กนะคะ small size นี่น่ารักไหม แล้วก็นี่นะคะ มีสายสะพายยาวด้วย แล้วก็มีหูหิ้วแบบ สั้นๆแบบนี้นะคะ จะเป็นสีทอง แล้วก็รุ่นนี้นี่จะแปลกหน่อยนึงก็คือจะมีทั้งสายสีทองแล้วก็สายสีเงินนะคะ แล้วก็มีสายหนังด้วย และที่ชอบมากก็คือโลโก้ค่ะ โลโก้ CC สวยงามมาก เข้ามาดูนะคะด้านใน ก็ห่อกระดาษไว้ ด้านในก็จะเป็นสีแดงนะคะ ช่องกว้างมาก แล้วก็ด้านหลัง ก็จะมีช่องอีกช่องนึงนะคะ กว้างมากค่ะ กระเป๋า Chanel ใบแรกเลยในชีวิต ที่เลือก ใบนี้นะคะ ก็เพราะว่า จริงๆแล้วก็ได้ไปลองมาหลายตัวนะคะ ทั้ง Chanel Classic ทุกรุ่นทุกขนาดเลยเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวของตัวเองอะค่ะ มันจะดูแบบ เป็น ผู้ใหญ่นิดนึง เป็นทางการนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สะพายแล้วก็ไม่ถูกใจ แต่ใบนี้เนี่ยคือเล็งมานานแล้ว ไปดูของจริงแล้วก็ ชอบเลย แล้วพอสะพายนะคะ รู้สึกว่ามันใช่ตัวเราจริงๆด้วย มันไม่ใช่คนอื่นอะมันคือตัวเราเลยอะใบนี้นะคะ คือ ชอบมาก แล้วก็เป็น Chanel ใบแรกในชีวิตเลยอะค่ะ <laughs> ตั้งแต่เกิดมานะคะ ชอบมากๆเลยChanel 19 นะคะ เป็นกระเป๋าใบแรกของโอเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ ขนาด small size นะคะ หนังเป็น goat skin นะคะ ก็คือหนังแพะนะคะ ส่วนผิวสัมผัสก็จะมีความนุ่มนะคะ แล้วก็มีความเป็นหนังนะคะ ชอบมาก รู้สึกว่าหนังนุ่มมาก แล้วก็ไม่รู้สึกหนักนะคะ ถึงแม้ว่าตัวหูหิ้วเนี่ย จะเป็น ลักษณะของ แบบนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้หนักอะไรเลย แล้วก็ตัวกระเป๋านี้เบามากเลยค่ะ นี่นะคะ ก็มีช่องต่างๆเนี่ยใหญ่มาก ก็คือข้างหลังนี่ก็ใหญ่มากเลยค่ะ นี่นะคะ สามารถเก็บมือถือได้ข้างหลัง เก็บมือถือ เก็บอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยสะดวกมาก ด้านในก็ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะว่ากว้างมาก และที่ชอบที่สุดก็คือตรงโลโก้เนี่ยนะคะ เป็นหนังถักร้อยไปกับโซ่นะคะ ค่ะ ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ก็คือโซ่นะคะ โซ่ด้านหน้านี้จะเป็นโซ่สีทองที่ออกหม่นๆนิดนึง ไม่ได้ออกแบบทองประกายอะไรมากนะคะ แล้วก็ตัวสายสะพายก็จะมีทั้งโซ่สีทอง แล้วก็โซ่สีเงินนะคะ โซ่สีเงินบางส่วนตรงนี้ แล้วก็มีตรงที่สะพายไหล่นะคะ ก็จะเป็นหนังนะคะ เป็นหนัง อยู่ควบกันกับโซ่สีเงินนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะออกแนวลุยๆหน่อย แนวแบบเท่ๆเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งใบนี้ก็จะเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบสไตล์ที่ลุยๆหน่อยนึง มีความเก๋เท่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เป็นผู้หญิงหรือเป็นทางการมากนักนะคะ ใบนี้นี่ตอบโจทย์เลย แล้วก็คือจะตอบโจทย์กระเป๋าที่โอ๊ตอยากได้เลยนะคะ ก็คือเป็นกระเป๋าของยี่ห้อที่คุ้มค่าในการลงทุนนะคะ ก็คือ Chanel แล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวัน โอ๊ตคิดว่าใบนี้โอ๊ตสามารถใช้ได้ในทุกๆวันเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าใช้ได้อย่างคุ้มค่าแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมาก เพราะว่าลักษณะของวัสดุมันก็จะดูแบบ ดูแล้วมันน่าจะรักษาง่ายอะค่ะ แล้วก็ตัวหนังก็จะนุ่มมากเลยนะคะ ใส่ของได้จุมาก แล้วก็คือตอบโจทย์ชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์ของตัวเองอ๋อนิดนึงนะคะโอ้ลืมว่าด้านในของ Chanel 19 เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นช่องโล่งๆเลยแบบนี้ แล้วก็จะมีช่องเล็กๆเนี่ยนะคะ ช่องซิปเล็กๆตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ช่องซิปเล็กๆตรงนี้ก็จะมีใบของเขาด้วย ก็มีแค่นี้ค่ะ ข้างในนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมาสะพายให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะ นี่คือสะพายข้างนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะที่โอจะมาแกะนะคะ ชิ้นที่2
Crazy about you, babe, I count the days.
นี่นะคะ
And I bless the day you came my way.
ขอยืม
Blue sky,
อันนี้มาวางก่อน
you're back to stay.
ตัวนี้นะคะ
Sun is in my heart, I count the days. Crazy about you, boy.
เปิดมาก็จะมีการ์ดเล็ก
You give me joy.
ๆ นี่นะคะ แล้วก็
My body crazy
จะมีที่ใส่ น่ารักมากเลยอ่ะ
anyway.
ชัดเด้กระเป๋าตังค่ะ นี่
Tell me how you do those things.
กระเป๋าตังรุ่นนี้นี่ก็เป็นรุ่นคลาสสิกนะคะ
Tell me how you leave me breathless.
เปิดออกมานะคะ ก็จะมีช่อง
And it makes my head spin.
สำหรับใส่
It's a beautiful love.
ทั้งการ์ดแล้วก็ช่องใส่เหรียญ แล้วก็เป็นกระเป๋าใส่แบงค์นะคะ ข้างหลังก็จะมีที่ใส่อีกด้วยนะคะ ก็น่ารักมากๆเลยอ่ะ กระชับมือมาก ชิ้นที่3นะคะ ชิ้นที่3เป็นอะไรเอ่ย ชิ้นที่3เป็นกล่องเล็กๆนี่นะคะ น่ารักไหม จะมีใครขอเขาแต่งงานไหมเนี่ย <laughs> แต่งแล้วแต่งอีก ก็จะบอกไว้ก่อนนะคะว่าของที่โอซื้อมาทั้งหมด 3 ชิ้นนี้ก็คือเป็นเงินของตัวเองเลยนะคะ เป็นเงินที่ได้ทำงานแล้วก็เก็บสะสมไว้นะคะ เพื่อที่จะได้มาซื้อของที่เป็นชิ้นเป็นอันสักชิ้นหนึ่งนะคะ แต่ไปไปมาๆปรากฏว่าไม่ใช่ได้แค่ชิ้นเดียวค่ะ ได้เพิ่มออกมาเป็น 1 และ 2 3 3 ชิ้นเลยค่ะ โอเค นี่นะคะ นี่ก็จะมีใบ เล็กๆมาให้อีกแล้ว น่ารักดี เป็นอะไรเอ่ย จ้าเด้อ จ้าเอ๋ เป็นตุ้มหูค่ะ นี่นะคะ ตุ้มหู น่ารักไหม โอเค เป็นตุ้มหูนะคะ เก๋ๆ เป็นรูป ซีซีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นมุกค่ะ ข้างหนึ่งที่จะเป็นมุกสีขาว อีกข้างหนึ่งเนี่ยไม่ใช่มุกนะคะ ข้างหนึ่งที่จะเป็นสีดำ ก็น่ารักดีที่เลือกอันนี้ก็เพราะว่าจริงๆก็มีเยอะแยะเลยค่ะ ตุ้มหูของ Chanel ก็น่ารักสวยเก๋ทุกอัน แต่โอ้รู้สึกว่าอันนี้มันเก๋ดีนะคะ เพราะว่ามันมีความ มันมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำอะค่ะ รู้สึกว่ามันเท่ มันเก๋ดี มันรู้สึกให้ความรู้สึกที่ชิคๆอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้รู้สึกที่หรูหราอะไรมากนัก แต่ก็สามารถไปงานได้ แล้วก็ใส่เล่นๆในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ก็เลยชอบอันนี้มากๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาลองใส่ตุ้มหูนะคะของ Chanel นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ
Crazy about you, babe, I count the days. And I bless the day you came my way. No more blue skies, you're back to stay. Sun is in my heart, I count the days. Crazy about you, boy. You give me joy.
ค่ะ วันนี้ก็โอก็จบการรีวิวกระเป๋า Chanel ใบแรกในชีวิตนะคะ กับ Chanel 19 ใบนี้ของโอ๊ต ชอบมากเลยใบนี้นะคะ คือรู้สึกว่าเหมาะกับตัวเองมากๆ แล้วก็ เป็นกระเป๋าที่เหมาะสำหรับผู้หญิง ที่ก็เป็นมีความหวาน แต่ก็มีความรู้สึกที่ว่า สบายๆ แล้วก็รู้สึกว่า ใช้ใบนี้แล้ว น่าจะเป็นคนที่มีความเท่นิดๆ มีความชิคหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ได้หวานมาก ไม่ได้ ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่หวานเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ จะดูสบายๆ คือ Chanel 19 นี่คือตอบโจทย์มากๆ แล้วก็สามารถใส่ของได้เยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็ ดูแลง่ายนะด้วยนะคะ แล้วก็ วันนี้โอก็ได้ทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ ก็มีกระเป๋าใบนี้ แล้วก็มีกระเป๋าใส่เงินนะคะ แล้วก็มีต่างหูนะคะ ซึ่งก็หวังว่าการรีวิวในวันนี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่กำลังจะมองหากระเป๋า Chanel ใบแรกในชีวิต หรือใบที่ 2 3 4 ยังไงก็แล้วแต่นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับการตัดสินใจไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงก็ลองไปถือลองไปสัมผัสที่เคาน์เตอร์หรือร้านของ Chanel ได้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบาย